ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยเราพาคุณผู้ชมมาทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นร้านน้องใหม่แต่กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงโซลแต่ว่าวันนี้เรายก In Seoul มาไว้ที่ประเทศไทยแล้วค่ะ นั่นก็คือร้าน In Seoul นั่นเอง จะน่าทานขนาดไหนนั้น เราเข้าไปชมในร้านกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตุ่มนะคะ ผู้จัดการร้าน In Seoul ค่ะค่ะจุดเริ่มต้นของร้านเรานะคะ มาจากทางเจ้าของร้านนะคะ ชอบทานอาหารหลาย ๆ สไตล์นะคะ แล้วก็ทำไมร้านอาหารสไตล์เกาหลีถึงไม่มีมุสลิม น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้ที่เราทานอะไรก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้อะค่ะ ก็เลยได้มาคิดที่จะทำร้านอันนี้ขึ้นมาเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทานได้อย่างสบายใจเนาะค่ะร้าน In Seoul นะคะ ก็จะเหมือนให้เราอยู่ในแบบประมาณว่าโซลเลยค่ะ เกาหลีเนาะสไตล์การแต่งร้านก็จะเป็นสนุกสนุกความพิเศษของทางร้านคืออย่างแรกเลย สบายใจค่ะ คือพี่น้องมุสลิมก็คือสบายใจที่ได้มีอาหารฮาลาลนะคะ ได้ทานได้ทุกเมนู จุดเด่นของร้านเราถ้าจะเป็นเมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนูไส้อ่อนย่างที่เราอยากแนะนำให้ลองทาน ซึ่งที่เราจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะที่มีร้านอาหารเกาหลีที่มีเมนูแบบประมาณนี้ค่ะ ให้ลูกค้าทาน ผลการตอบรับผลการตอบรับจะเป็นวัยรุ่นเยอะดีค่ะ ดีมากเลยนะคะ ร้าน In Seoul นะคะ ตอนนี้จะมี สอง สาขาค่ะ จะเป็นสาขาแรกนะคะ อยู่ที่พระรามเก้านะคะ สาขาที่สองอะค่ะ ก็จะเป็นสาขาสวนหลวงนะคะ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า อยู่ระหว่างนั้นนะคะ ทางร้านเราสาขาสวนหลวงจะมีเป็น kids zone นะคะ ที่พ่อแม่มานั่งทานกัน แล้วก็น้องเข้าไปเล่นค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ ที่ได้สาขาไหนก็เรียนเชิญที่สาขานั้นได้เลยเนาะอยากให้ลองดีกว่าค่ะ ให้ลองมาทานนะคะ ก็คือลองมาทานอาหารเกาหลีนะคะ ในแบบของมุสลิมที่ทานได้อะค่ะ อย่างสบายใจอยากให้ลองมาทานกันเยอะๆนะคะ
พี่ตุ่มคะเมนูบนโต๊ะอาหารเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลยอยากให้พี่ตุ่มเนี่ยช่วยแนะนำเมนูพิเศษของทางร้านนิดนึง
มานะคะก็จะสั่งเยอะๆเลยก็จะเป็นพวกกุ้งดองค่ะเป็นกุ้งดองแล้วก็เป็นใบงาทอดนะคะพวกของทานเล่นนะคะพวกเครื่องเคียงพวกนี้ค่ะลูกค้าจะสั่งเยอะ
กุ้งดองก็คือเป็นสูตรที่
เป็นสูตรของทางร้านใช่ค่ะน้ำดองของทางร้านเราคิดขึ้นมาเองนะแล้วก็จะมีเป็นพวกของทานเล่นเป็นที่แรกเลยนะคะที่จะมีอาหารเกาหลีพวกนี้ลงอยู่ในไลน์บุฟเฟ่นะคะก็จะมีเป็นมาม่าเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็เป็นข้าวผัดกิมจิเป็นจับแชร์นะคะแล้วก็เป็นต็อกบกกีที่จะพิเศษขึ้นมาก็จะมีเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าอันนี้เอาใจเด็กๆแล้วก็จะมีเป็นพวกสลัดมันแล้วก็เป็นสลัดผลไม้แล้วก็จะมีพวกเป็นสลัดผักเป็นประมาณเกาหลีฟิวชั่นนะคะจะไม่แบบถ้าเป็นเกาหลีแบบจ๋าไปเลยบางท่านอาจจะทานไม่มาก็จะมีเป็นพวกน้ำจิ้มด้วยนะคะก็จะมีแจ่วไทยแจ่วเกาหลีแล้วก็มีเป็นซัมจังสไตล์เกาหลีอันนั้นเลย
อืม อ๋อ อ๋อ อ่า อืม อ่า ทานไม่ได้ อืม ค่ะ อ่าอืมเรียกได้ว่าเหมือนอยู่ในอยู่เกาหลีเลย
เกาหลีเลยค่ะอินโซค่ะ
อืมแล้วนอกจากนี้ก็จะมีเมนูอื่นๆนะคะที่เป็นอาหารจานหลัก
เขาจะเป็นพวกนี่ค่ะจะเป็นอันนี้นะคะจะเป็นไส้ที่ร้านมุสลิมสไตล์เกาหลียังไม่มีที่ลูกค้ามาแล้วก็แบบเอ้ยมีด้วยหรอไส้อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติก็จะเป็นร้านของคนพุทธเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเอ้ยมีไส้ย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะสั่งเยอะเหมือนเวลาเราทานอาหารเกาหลีแต่มันไม่มีเป็นของมุสลิมที่ทานได้ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยค่ะเป็นพวกเสือออสเป็นไส้เป็นตับมีทุกอย่างที่สไตล์เกาหลีเลยอะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่งเนี้ยแหละค่ะเป็นประมาณกุ้งแล้วก็คิมบับค่ะมีคิมบับเด็กๆแล้วก็เป็นพวกผักเครื่องเคียงที่ของเกาหลีเขาทานกันเนาะ
อืมก็คือเรียกได้ว่าครบเลยเหมือนเราได้ทานอาหารเกาหลีแท้ๆเลยเนาะแล้วก็มาปรับให้มันถูกปากคนไทยมากขึ้น
ใช่ ก็จะมีอันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นซุปกิมจิแล้วก็เป็นซุปสาหร่ายเนาะมีไก่เกาหลีหวานไก่เกาหลีเผ็ดค่ะแล้วก็มีเป็นชุดผักให้ลูกค้าเลือกได้เลยในไลน์บุฟเฟ่นะคะที่เราจะมีไลน์บุฟเฟ่อาหารลูกค้าสามารถเลือกผักแล้วก็มาทานเคียงได้เลยกับเวลาเราปิ้งอะค่ะปิ้ง
ทางร้านมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มีสองเก้าเก้าแล้วก็สามเก้าเก้านะคะถ้าสองเก้าเก้าของเราอะค่ะก็จะเป็นอ่าประมาณเนื้อไทยพวกลิปองลิปอายอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นชุดเซตสามเก้าเก้าลูกค้าจะได้เนื้อนอกได้กุ้งดองแล้วก็ได้บิงซูค่ะของหวานมีไอศครีมค่ะมี
การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันเป็นอาหารเกาหลีเนอะอาจจะเป็นอาหารแบบดูใหม่สำหรับอิสลามของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลตอบรับเราเปิดมาเนาะค่ะประมาณสองเดือนลูกค้าตอบรับดีมากค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวัยรุ่นเนาะที่แบบลองของใหม่ๆนะใช่ใช่ค่ะทางร้านเราก็ได้สอบถามลูกค้าลูกค้าโอเคนะคะกับรสชาติอาหารใช่
ใช่อยากลองอะไรอย่าง
happy ค่ะ
แล้วถ้าสำหรับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะที่ยังไม่เคยทานอาหารเกาหลีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมนูเบื้องต้นหรือว่าอาหารที่เราอยากให้เขาทานแล้วถูกปากเนี่ยค่ะแนะนำเป็นเมนูไหน
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาผู้ใหญ่อะเนาะก็จะแบบเอ้ยวัยรุ่นยังไงดีมาไปไม่ถูกทางลูกค้าก็จะไปที่ไลน์บุฟเฟ่ก่อนเลยค่ะเราก็จะนำให้ลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เนาะก็จะดูที่ไลน์บุฟเฟ่ก่อนเพราะเราก็มีทั้งเป็นตัวข้าวผัดกิมจินะคะเป็นจับแชร์พวกนี้ค่ะวุ้นเส้นพวกนี้ลูกค้าจะทานได้เนาะแล้วก็เป็นต็อกบ็อกกีค่ะลูกค้าผู้ใหญ่ก็จะทานได้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นปิ้งย่างลูกค้าเราก็จะแนะนำเนื้อตัวที่นุ่มๆให้ลูกค้าทานค่ะ
ค่ะในช่วงเดือนรอมฎอนมีอะไรเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่มาละศีลอดไหมคะ
ช่วงเดือนรอมฎอนเราก็จะมีเป็นอินทผลัมแจกให้ลูกค้าทุกโต๊ะเนาะ
ค่ะ
ไว้ให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ที่เราจะมีห้องละหมาดด้วยนะคะ มีห้องละหมาดหลังร้านเราก็จะมีที่จอดรถนะคะ สะดวกสบายเลยค่ะ ที่จอดรถกว้าง
ถ้าสำหรับคนที่อยากมาทานช่วงเดือนรอมฎอนเนี้ยค่ะสามารถทักมาจองผ่านช่องทางไหนได้บ้างอะคะ
ได้ค่ะช่วงเดือนรอมฎอนลูกค้าสามารถทักมาจองสำรองที่นั่งนะคะ ทางเพจร้านได้เลยค่ะ
ค่ะชื่อว่าอินโซเลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านอินโซค่ะ สาขาสวนหลวงนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับทางร้านอินโซมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
อินโซเรามีสองสาขานะคะ สาขาแรกก็จะอยู่ตรงระหว่างเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า นะคะ สาขาที่สองจะอยู่ตรงพระรามเก้าค่ะ ติดร้านแมนดารินเลยค่ะ
ใครสะดวกอยู่ช่วงไหนก็สามารถแวะเวียนมาทานอาหารละศีลอดได้เลยนะคะ
ฝากร้านนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาร้านอาหารที่จะละศีลอดนะคะ
ค่ะ
ในช่วงเดือนรอมฎอนร้านเราเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณพี่ตุ่มนะคะผู้จัดการร้านอินโซมากๆนะคะที่ให้ทางรายการได้เข้ามาถ่ายทำนะคะและวันนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานมอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้วดิฉันและพี่ตุ่มจากร้านอินโซขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ